สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คนไทยเป็นคนไทย by ตุ๊กเจโลนะคะ ตอนนี้เจโลอยู่ที่เมือง Amsterdam นะคะ ประเทศฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์นะคะกำลังเดินอยู่ที่ตลาดดอกไม้ Flower Market นะคะ ชมกันเล็กๆน้อยๆนะคะ วันนี้น้องเคนนะคะ จะเป็นไกด์ผีให้เราคุณเคนสวัสดีค่ะ อันนี้น้องเคนนะคะ น้องเคนอยู่ที่เมือง Amsterdam นะคะ ช่วยเล่าหน่อยสิจะพาไปไหนคะวันนี้
อ๋อไปดื่มชากาแฟก่อน
ไปดื่มชากาแฟ แล้วก็ก่อนที่ไปถึงแล้วก็เดินเล่นกันไปนะคะเดินชม
แล้วก็ เดินเล่นกันไปก่อนอากาศดีนะครับ
โชคดีวันนี้อากาศดีนะคะ
แต่ก็ยังเย็นอยู่
เย็นค่ะ กี่องศานะเคนวันนี้
เอ๊ะกี่องศาดี
น่าจะ4ได้มั้งเนาะ
อย่า
4หรือ6
อย่า ประมาณนี้แต่ก็โอเค
อุ้ยตรงนี้แสงสวย อืม
ตรงนี้ก็สวยแล้วคุณแม่นี่
ยูนิคอนใช่ไหม
ยูนิโค
ยูนิโคอันนี้พอดีให้เพื่อนๆดีอันนี้ก็คือ หัวดอกทิวลิปใช่ไหม
ทิวลิปยา
หัวดอกทิวลิปแล้วก็ขายอย่างนี้เลย Amsterdam จะโด่งดังกับการปลูกดอกไม้นะคะพืชผักเขาจะเลิศมากนะคะ ก็ปลูกกันแบบว่า
เขาปลูกเป็นแบบพืชเศรษฐกิจโลก
เพื่อเศรษฐกิจเลยนะคะโด่งดังมากเกี่ยวกับพืชดอกไม้
เป็นการส่งออกของประเทศเขาเลยกับชีส
ก็ ผักที่เราก็ส่งมาจากนี่เยอะเนาะ
ผัก ใช่ๆที่เยอรมัน
ที่เยอรมันก็เอาผักมาจาก
เนเธอร์แลนด์
ฮอลแลนด์เยอะนะคะ
เอามาจากโปแลนด์บ้าง
ใช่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 
เนเธอร์แลนด์บ้างแต่นี่ก็คือเขา
แล้วก็ชีส
ใช่เขาดังเรื่องชีสเรื่อง
เขาดังมากชีสอร่อย
ดอกทิวลิป
ชีสเกาด้านะคะจะดังมากเนาะ
อืม เนี่ย แล้วก็เรื่องสายเขียว
เรื่องสายเขียวกชนะคะปุนปุนนะคะจะดังมากๆเลย
ก็ดัง
จริงๆน่าจะได้คลิปตอนเอียนังชนีล็อบบี้เนาะยอดวิวคงพุ่ง ก็เดินเล่นกันไปนะคะ เดินไปก็จะมีกลิ่นเขียวๆลอยมาคลุ้งไปคลุ้งมานะคะอันนี้เป็นเรื่องปกติของเมืองนี้นะคะ
ทุกคนจะมีความ happy ประเทศนี้จะทุกคนจะ
ทุกคนจะหลั่นลา happy
หลั่นล้า happy
จะมีความเยิ้มๆนะคะ
สายตาจะหวานหวาน
จะหวานหวานทุกคนจะตาหวาน
อืม
ของหวานก็จะขายดีนะคะ
ขนมขนม
ของหวาน ร้านขนมที่นี่
มีร้านหนึ่งดังแต่ไม่ใช่ของหวานสำหรับคนเสพสายปุ้นนะแต่เป็นของหวานที่เป็น soft คุกกี้ที่ดังมากเดี๋ยวจะ
แล้วมันใส่ปุนหรือเปล่า
เน่ไม่ใส่ร้านนี้คือดูดีเลยแค่ถ้าเปรียบเทียบกับ
อ่า ไม่
ของปารีสคือเป็นกับ
ไม่งั้นละเยิ้ม
คล้ายๆร้านนี้จะคล้ายๆราดูเล
อ๋อเหรอ
คือมีชื่อเสียงมากร้านนี้
ชื่อร้าน
ชื่อร้านอุ้ยอ่านยากเหมือนกัน
<laughs> งั้นเอาไว้ถ้าเดินผ่านหน้าร้านแล้วค่อยว่ากันนะคะเดี๋ยวจะ
เป็นแบบอุปราช ใกล้ๆ Rokin Station
เดี๋ยวถ้าไปจะ
คนต่อเป็นกิโล
เหรอ
อย่าบางวันคนต่อเป็นกิโลนะจ๊ะ
ถ้าไปจะวิดีโอไหมเพื่อนๆชมนะคะ
แต่อร่อยอร่อยชิ้นละ3 ยูโร
3 ยูโร
อย่าชิ้นหนึ่ง
ชิ้นหนึ่งนี่คืออะไรอ่ะ เค้กหรือว่า
เป็น soft cookie
เล็กๆเหรอ
ก็ชิ้นเท่า มืออะ
คุกกี้3 ยูโรก็คือแพงนะ
แต่ถามว่าอร่อยไหมอร่อย
เนาะ อาชมนะคะ สัญลักษณ์ของเมือง Amsterdam นะก็คือคลองนะคะ
คลอง อืม
อุ้ยขอเออเดี๋ยวขอถ่ายรูปสักรูปแต่น้องเคน นั่นก็คลอง Amsterdam
คุณตัดต่อเองนะ
ไม่ก็ยาวเลยแบบ
เอาเหรอ
อันนี้ก็คือยาวไว้ลง YouTube ไง
เอาเหรอ
เออ ลง YouTube ไปอ่ะเจโลขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะคะพอดีถ่ายรูปนะคะ ถ่ายรูปคลองแสนแสบ Amsterdam แป๊บนึงนะคะเพื่อนๆแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย